ครับเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งรายงานนะครับซึ่งได้มีการวิเคราะห์เอาไว้กับบทบาทของทหารนะครับที่มักจะเข้ามาแทรกแซงทางการเมืองและก่อการรัฐประหารอยู่บ่อยครั้งรวมไปถึงการออกมาแสดงตัวปฏิปักษ์กับขบวนการประชาธิปไตยที่เสมอมาด้วยหลักการสากลที่ทหารนั้นต้องอยู่ภายใต้รัฐบาลของพลเรือนเป็นหลักประกันที่ไม่ให้เกิดอาชญากรรมทางการเมืองได้ติดตามในรายงานครับ
การเมืองห้วงเดือนเมษายนเข้มข้นและร้อนแรงเดือนนี้เมื่อห้าปีที่ผ่านช่วงสงกรานต์ปีห้าสามความทรงจำสำหรับประวัติศาสตร์การเมืองไทยได้เวียนซ้ำมาย้ำว่าฝ่ายประชาธิปไตยถูกเข่นฆ่าล่าล้างเพียงเพราะต้องการให้รัฐบาลอภิสิทธิ์ยุบสภาหีบเลือกตั้งคือสิ่งที่ประชาชนเรียกร้องและปรารถนาแต่สิ่งที่ได้มากลายเป็นหีบศพที่ถูกยัดเยียดให้จากน้ำมือเผด็จการ จากสงกรานต์เลือดปีห้าสามนอกจากความอำมหิตของรัฐอำมาตย์บทบาทและท่าทีของทหารต่อสถานการณ์ทางการเมืองก็เป็นเรื่องติดตาคาใจคนส่วนใหญ่ของประเทศ จังหวะก้าวของกองทัพและท่วงทำนองของผู้นำเหล่าทัพถูกจับตาตั้งข้อสังเกตจากหลายฝ่ายเรื่อยมา กระทั่งม็อบประชาธิปัตย์ออกมาสร้างปรากฏการณ์อันธพาลการเมืองกระทั่งแกนนำม็อบนกหวีดตัวเคืองๆโดนข้อหากบฏเรียงตัว ทหารมัวทำอะไรอยู่ แต่พอเสื้อแดงขยับกลับได้เรื่องหาว่าแยกบ้านแยกเมืองไปโน่น ถึงกับเคลื่อนกำลังพลขนบังเกอร์นั่นคือสิ่งที่เป็นมาหากเทียบดูก็เห็นได้ว่านอกจากจะตอบสนองต่อประชาชนต่างสีที่แตกต่างกันยังสร้างความสับสนให้ประชาชนได้สงสัยว่าจะมีการรัฐประหารหรือไม่ในช่วงต้นปี
มันเหมือนกับเขาตั้งใจที่จะแบบ ทำทำรัฐประหารมากกว่าเนาะ มีความรู้สึกอย่างนั้นน่ะ ถามว่าจริงๆแล้วอ่ะจำเป็นเหรอทั้งร้อยเจ็ดสิบหกจุดใช่ไหมที่มันเอามาตั้งเนี่ยมันมันสมควรเหรอ แล้วรู้สึกว่านายกกับรู้เรื่องหรือเปล่าตอนที่เอามาตั้งตอนแรกอ่ะ ตอนแรกก็อ้างว่าเออ กลางกลางแต่ไม่ใช่เลยการออกมางี้ไม่เป็นกลางเลย เลือกข้างชัดๆเห็นเห็นเลยอ่ะ
ว่ามันเห็นอยู่มันก็ดูไม่ไม่สบายใจ นะว่า รู้สึกว่ากลัว นะไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นนะไม่รู้ว่ามาเพื่ออะไร ใช่ไหม อำ มาแบบอำพรางหรือเปล่าก็ไม่รู้คือมันไม่รู้ว่ามีแต่คำถามไม่มีคำตอบที่แน่นอนนะทหารมาตั้งแคมป์อยู่หน้าชิดเซ็นทรัลชิดลมเนี่ยถามว่าคนช้อปปิ้งมันจะคิดยังไงให้ทหารรู้ว่าตำแหน่งตัวเองอยู่ตรงไหนก่อนเนี่ยผมคิดว่ามันดีกว่าเพราะบางทีเราขอความช่วยเหลือเขาเนี่ยเขาช่วยจริงๆแต่เขาช่วยไปทางไหนมันก็จะทำให้ลำเอียงตลอดใช่ไหมครับมันต้องมีอะไรที่เป็นพื้นฐานที่เป็นได้เป็นตัวยืนอยู่ซึ่งทหารน่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับ
ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิด ที่ว่า จะนั่นกันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็คิดมุมอีกมุมหนึ่งนะคะว่ามันจะมีการปฏิวัติเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเวลาชุมนุมเยอะๆทหารไม่ออกมาแต่ออกมาเวลาเขาย้ายม็อบไปแต่แต่ทหารมาตั้งป้อมไว้อย่างเงี้ยมันก็มีแง่คิดเหมือนกันค่ะ
จับปรากฏการณ์ทหารที่ผ่านมาจากสายตานักวิชาการอย่างผู้เชี่ยวชาญปัญหาชายแดนภาคใต้มองว่าการแบ่งแยกดินแดนเป็นข้อกล่าวหาทางการเมืองซึ่งจะเปิดโอกาสให้ทหารเข้ามาต่อรองทางการเมืองได้ ส่วนผู้อำนวยการศูนย์วิจัยไทยอิหร่านศึกษากล่าวว่า ท่าทีผบ.ทบ.ต่อสปป.ล้านนาหรือสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยของคนไทยในภาคเหนือ สะท้อนว่านายทหารประยุทธ์ยังไงยังไงก็ไม่เอาขบวนการประชาธิปไตยคนเสื้อแดงและด้วยสถานะผบ.ทบ.ลากจูงภาพลักษณ์กองทัพให้เป๋ไปโดยปริยาย
ไม่รับเสื้อแดงหรือไม่รับสปปล้านนาเลย ไม่ว่าสปปล้านนาในข้อเท็จจริงจะคืออะไรก็ตาม นะฮะอันนี้สถานะท่านแสดงออกมาชัดเจนอย่างนั้น คือไม่รับเลย ไม่รับและพร้อมจะเป็นปฏิปักษ์ด้วยการไปแจ้งความจับด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ไปแจ้งหรือหรือให้ลูกน้องท่านไปแจ้งความจับด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ อย่างนั้นก็คือท่านเหมือนกับบอกชัดเจนว่าฉันไม่เอาคุณนะ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งทำเรื่องอะไรต่ออะไรมาเยอะแยะภายในเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกปสเนี่ย ไม่มีการ take action ออกมาให้เห็นว่าคืออะไร มีแม้กระทั่งภาพคลิปวิดีโออะไรก็ชัดมีการใช้อาวุธสงครามไล่ล่ากันอะไรต่อกันชัดท่านไม่ได้ใช้วิญญาณตรงนั้นเนี่ยแสดงกับกปปสเลย นะฮะท่านแสดง ทัศนะของท่านเนี่ยด้านเดียวกับคนกลุ่มเดียวข้างเดียว นะตรงนี้อธิบายได้ว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเป็นกองทัพทั้งหมดผมยังไม่คิดว่าจะใช่นะ
อย่างที่บอกมันเป็นข้อหาทางการเมืองซึ่ง นำมาซึ่งการใช้อำนาจ ของ พูดกันแบบให้มันชัดเจนนี่คือของของทหารคือถ้าไม่มีข้อหาเหล่านี้อยู่เนี่ย ทหารก็ไม่รู้จะนะใช้ เงื่อนไขอะไร ที่ตัวเองจะเอาอำนาจของตัวเองเนี่ยเข้าไป เข้าไปในทางการเมืองหรือเข้าไปในสิ่งที่มันมีการต่อสู้การเมืองกันในปัจจุบันเพราะข้อหาขบฏแบ่งแยกดินแดน เนี่ยมันเป็นข้อหาซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจ ของทหารด้วย
การที่ทหารตื่นตูมกรณีล้านนาเกินเหตุอาจารย์เกษมจากรั้วจุฬาเห็นว่าเป็นการสะท้อนปัญหางานด้านการข่าวการออกมาตีอกชกตัวของท่านประยุทธ์กลายเป็นตลกร้ายทางการเมืองไป ที่เป็นอย่างนี้ได้เพราะไม่ดำเนินการตามสายงานการบังคับบัญชาในโครงสร้างอำนาจหน้าที่นั่นหมายความว่านายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมคือผู้บังคับบัญชาเทียบสถานะผบ.เหล่าทัพเท่ากับอธิบดีระดับเจ้ากรม การกลับสู่ระเบียบการบริหารราชการตามระบอบประชาธิปไตยจึงเป็นหลักประกันทั้งการปกครองระบบรัฐสภาและป้องกันความเสื่อมเสียของสถาบันทหารที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพไม่เคยใส่ใจ
ตลกตรงที่ กองทัพเนี่ยประสิทธิภาพในการข่าวประสิทธิภาพในการหยิบยกประเด็นพวกนี้เนี่ยโดยไม่มีการตรวจสอบข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณเนี่ยมันทำให้ถึงความไร้ประสิทธิภาพในการทำงานของกองทัพ กองทัพก็ควรจะรู้บทบาทและหน้าที่ของตนเองนะเป็นส่วนหนึ่งของ กลไกรัฐเป็นส่วนหนึ่งของ สายความมั่นคงผมว่าถ้ากองทัพไม่ได้อยู่ในภายใต้การ สั่งการหรือการบังคับบัญชาตามสายบังคับบัญชาเนี่ยกองทัพก็ สร้างปัญหากับตัวเองอย่างที่เกิดขึ้น ในปัจจุบัน ท่าทีที่ชัดเจนของผบ.ทบ.เนี่ยบางครั้งก็ชัดเจนอีกบางครั้งก็เปลี่ยนท่าทีในการพูดซึ่งผมคิดว่าผบ.ทบ.คงถูกกดดันอย่างมากจากหลายฝ่ายจนท่าทีหลายครั้งเนี่ย ดูเป็นมิตรกับประชาธิปไตยอีกท่าทีบางครั้งก็ไม่ได้เป็นมิตรกับประชาธิปไตย
ด้วยสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆพิษภัยของลายพรางยังมีตลอดมากระทั่งในอนาคตการรัฐประหารเกิดขึ้นได้ง่ายง่ายกว่าการเลือกตั้งหลายขุมนัก ต่างจากนานาอารยประเทศประชาธิปไตยทั่วโลกที่กองทัพเป็นทหารอาชีพรู้จักบทบาทและอำนาจหน้าที่รู้จักประชาธิปไตยที่หมายถึงอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นของประชาชนเป็นทหารภายใต้รัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่ใช่ให้รัฐบาลพลเรือนอยู่ภายใต้ทหารหรือทหารเหิมเกริมก่อการยึดอำนาจปกครองอย่างที่ผ่านมา ที่ถูกที่ควรต้องตระหนักไว้ว่าความสัมพันธ์ของทหารกับการปกครองแบบประชาธิปไตยคือทหารภายใต้รัฐบาลพลเรือน วิทยวัฒน์มณีจักรถ่ายภาพ วิสรุตบุญญารายงาน